ไม่ได้กดตรงนี้
พี่ชื่ออะไรนะ อีท พี่อะไรนะครับ พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอชื่อโต ผมมีหลายชื่อแหละเอาชื่อนี้พอ
โต
เอาวันนี้ต้องจดชื่อเนี่ย
หมอโต
หมอโต
เอาวันนี้ต้องจดชื่อชื่ออะไรมั่งเนี่ยเพื่อนร่วมเรียนเนี่ย
นี่หมอหู
อาจารย์ครับเดี๋ยวให้อันนี้เป็นข้าวอินทรีย์ครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอินทรีย์ เพื่อนที่เชียงรายเขาได้ฮาลาลด้วยนะ
แคท
ได้ฮาลาลด้วย
เพื่อนร่วมเรียน
อิสลามกินข้าวได้
อันนี้พี่เหมียว อันนั้นเหลือคนนั้นอะอะไรนะคะ
อีทปงลาง
อันนั้นพี่พรอันนี้อะไรนะไอ้ซาวไอ้ซาว
จอร์จ
จอร์จอะไรจอร์จ ไอ้สาวจอร์จ
ไอ้สาว20
อันนี้ไอ้โต อันนี้ไอ้โต
ต้องการยังอยู่เพิ่งกลับไปกลับเสื้อให้ถูกติดเหมือนเดิม
อ๋อแล้วก็งั้นฝรั่งนะยังไม่มานะ
แล้วน้องเขาชื่ออะไรนะ
ชื่ออาร์ต
อาร์ต
อาร์ต
โตเขาคงนะ
เดินทางพี่อาร์ตสุดหล่อจำรุ่น แน่จะเล่นมุกชนแน่ทางไหนชนได้เยอะเลย
อ่ะฮัลโหล2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะป้ายข้างของกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก ปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาว กสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโย ตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สงบจิตสงบใจ หายใจลึกๆหายใจออกผ่อนคลาย ได้ยินเสียงน้ำเสียงนกก็ช่างมัน ได้ยินเสียงระฆังก็ช่างมัน หายใจลึกๆอมพุทธังอีกครั้ง โอ เจ้าอัน เจ้าอัน ภาษาจีนเจ้าอันแปลว่าอะไร สวัสดีตอนเช้านะ อู่อันสวัสดีกลางวัน แล้วก็อะไรนะ วันอันคือกลางคืนนะ เป็นเจ้าอัน โอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งมา
ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆเดินก็ได้
รู้ว่ามีคนรออยู่
ใครมาสายมาทีหลังให้ร้องเพลงหนึ่งเพลง
ใครจะโชคดีได้ฟังเพลงเนาะ
เพลงอะไรดีอ่ะ เพลงอะไรดีนึกไม่ออก <coughs> เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เราไปเปิดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะจะมีเวอร์ชั่นอาตมาอยู่หนึ่งชุด อ้าวจริงๆด้วยนะคุณมะเหมียวมาคนสุดท้ายแล้ว ตบมือให้คุณมะเหมียวหน่อย อยู่ใกล้สุดเลยอาตมานึกว่าคุณอะไรนะคุณพร คุณพรหรือเปล่าคุณอายมาสุดท้ายแล้วหรือ
อายค่ะ
นู่นครับสองคนมาสุดท้ายแล้ว
ว่า อะไรคุณ ฮะ
นู่นกำลังเดินมาสองคนชุดดำ
ไหน ชุดดำไหน
เสื้อดำเลย เด็กน้อยสองคน
อ๋อเด็กน้อยมาท้ายสุดเลยอ้าวมาเลย
ร้องเพลงครับร้องเพลง
เนี่ยร้องเพลง แล้วจริงๆนะอันนี้เป็นนักร้องเก่านะ ตบมือให้เลยตบมือตบมือ ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ขึ้นมาแถวหน้าห้องเลย มานี่ร้องเพลงมาสาย ร้องเพลง ให้ฟังหนึ่งเพลง เพลงคู่ก็ได้เพลงเดียวก็ได้จุกรูอะไรนะร้องเพลงนะ มาร้องเพลงจริงๆนั่นเนี่ยขึ้นมาเลยมาช้า
เป็นร้องเพลงมาช้า นะเป็น
มาสายเนี่ยแนะนำตัวหน่อยทำไมถึงมาสาย
ร้องเพลงแนะนำตัวเร็ว
ร้องเพลงหน่อย
แนะนำตัวนู่นอาจารย์หนึ่งสองคนเนี่ย
เอามาแนะนำตัวหน่อยเป็นใครเป็นอะไรมาจากไหน
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
อยู่ตรงไหนของโลกอยู่ประเทศลาวเขมรพม่า
หาที่เขาเดินออกไปเลยสองคน
ยังมีลุ้นอยู่นั่นน่ะมีคนเสื้อดำมาแล้วนะชุดดำมาแล้ว อ่ะแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
หมอนะ ไอ้หมอ
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรละเดี๋ยวเธอ ไม่แนะนำตัวนะคุณป้าคุณลุงคุณป้าคุณลุงแก่ไปใช่ไหม
ใช่
คุณพี่คุณน้อง อะไรนะเห็นข้างทางก็จะได้รับรถจับรับกันอะไรนะ จะได้รับขึ้นรถเอาไปต่างประเทศด้วยหรือว่าเจ็ตขึ้นเจ็ตแอร์บ้างนะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออนิมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิดค่ะ
แล้วไงต่อเรียนอยู่เรียนอะไร
เรียนอยู่มัธยมปีที่3ค่ะ
แล้วกำลังจะจบแล้วเราจะไปไหนต่อละ
ก็คิดว่าจะมาต่อที่นี่ค่ะ
มาต่อที่นี่ตายเลยนะมาต้องเหมือนข้าวเลยนะ ยังไงต่อจะเรียนอะไรความใฝ่ฝันหรือว่าอะไรจะเป็นอะไรบอก
ความใฝ่ฝันจะเป็นหมอฟันค่ะ
หมอฟันโอ้ใครฟันไม่ดีเตรียมส่งเรียนได้นะ พอฟันร่วงหมดแล้วพอดีเขาเรียนจบพอดีเลย แล้วอะไรต่ออาจจะไปพูดอะไรจะพูดอะไรเพิ่มแนะนำตัวแค่เนี้ยอยู่ไหนอยู่อำเภออะไรคนที่ไหนแม่แจ่มหรือว่าไหน
เป็นคนแม่แจ่มค่ะ
ปังเหนือ
เป็นคนกะเหรี่ยงค่ะ
หรือว่า อะไรนะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงอ่ะเป็นหมอฟันต้องร้องเพลงให้ฟังให้เป็น
เป็นกะเหรี่ยง
เป็นไง เขาไม่เรียกว่ากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าปกยอ
ปากกยอนะครับ
ไป กยอ
ร้องเพลงปกยอให้ฟังก็ได้ด้วยลองทักทายปกยอสิอันนี้กระโตกคนนี้ชื่อว่าโคบังว่าไม่ใช่นะ
มือละเงเป็นไงเจสักเพลชนิด
เรารู้ไหมตอนจะมาแล้วเป็นนั่นเนี่ยประมาณเนี้ยแต่มาพูดก็เหมือนนี่เลยจับมือจับไม้เนี่ยสั้นอย่างนี้เลยอ๋อเหมือนกันเลย พูดไม่ออกเลย ร้องเพลงออกหรือเปล่า
ร้องเพลงอะไรดี ช้าง
ช้างช้างช้างอ่ะโอ้นี่เก่งจังเลยเนี่ย ช้างช้างเขาน่าจะไม่เคยร้องช้างช้างเพราะเขาเลี้ยงช้างอยู่แล้ว ตบมือให้นิดหน่อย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 
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิรันจนูพิโรพีกันค่ะ
ฮิรันขนกโอ้โหที่ตัวคนนะชื่อนี้
อยากเป็นอะไรคะ
ให้สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้
หนูอยากเป็นหมอกับเป็นศิลปิน
งั้นร้องเพลงให้ฟัง
กล้าหน่อยศิลปินกล้าหน่อย
ศิลปินฝึกเลยค่ะฝึกเลยค่ะ ร้องเพลง
ช่วยกันร้องช่วยกันร้อง
ตบมือเนี่ยตบมือ
เดี๋ยวยาย
จะเลือกเพลงอะไรคะเดี๋ยวจะเปิดคาราโอเกะเลย
เดี๋ยวก่อนเขาจะเป็นศิลปินด้านไหนอะจะเป็นร้องหรือจะเป็นเล่น
หรือว่าลาหรือว่านักร้องเกาหลี
เป็นแบบแนวเต้นอะไรพวกนี้
เปิดเพลงเต้นเลยค่ะ
เย้
ร้องเพลงหรือเต้นคะ
ร้องเพลงได้ไหม
มีสองช้อยให้เลือก
เต้นเต้นก็ได้
ร้องเพลงอะไรคะ
อ้าว3 2 1ให้ร้องได้ป่ะหนูเอาแครอทมาฝาก
เพลงอะไรดี
หนูแครอทมาฝากร้องเลยร้องเลย3 2 1
มาฝากเลย
อย่าหัวเราะสิไม่เป็นไร
เปิดคาราโอเกะยูทูบค่ะ
หนูเอาแครอทมาฝากบ้างครับปลูกแครอท อย่าหัวเราะสิ
แครอทมาฝาก
หนูเอาแครอทมาฝากเหรอ
ให้เธอได้
ก็ตกยุคไปแล้วเราไม่รู้จัก
อายเจ้า เปิดได้เปิดที่ใครร้องได้เปิดได้
เด็กดอยใจดี
เด็กดอยใจดี3 2 1ร้องเหมือนกัน
เดี๋ยวศิลปินไม่รู้จักเพลงนี้ดูทำหน้างงๆรู้จักเพลงนี้ไหม
แหมเขาเต้นทุกแม่เขาเต้นทุกครั้งอ่ะ
ไม่งั้นจะหลับแล้วนะจะร้องหรือไม่ร้อง
เต้นแนวไหนครับเกาหลี
เดี๋ยวเก้าอี้ก่อนเพราะเก้าอี้มันเกะกะเก้าอี้เต้นอย่างเงี้ย
เคยซ้อมอะไร
ฟังค่ะ
ละมาละมาละดนตรีมาละโอเค เอาเลยเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเดี๋ยวผู้ชายเตรียมตัวนะผู้ชายเต้นครับ
เขาลงเพลงเขาลงเพลง
ชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวมาโรงเรียนก็มากันแต่เช้า
เอาเรา
ร้องเลยค่ะ
จริงจังทุกครั้งที่เจอทำเสียงเธอฉันน่ารักจริงๆโอ้อาแครอทมาฝาก
อันนี้เต้นอันนี้เต้นอันนี้ร้องเต้น
อยาก ให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โอ้อาแครอ มาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง ของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอท ลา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  ลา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  ที่โรงเรียนฉันมีเมฆลอยปุยน้อยน้อยล่องลอยตามลม มีลมพัดไม่ต้องมีพัดลม น้ำค้างลงเย็นฉ่ำยามเช้า เพื่อนฉันเป็นชาวเขาชาวดอยตัวน้อยน้อยหน้าตาขาวขาวถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขา แต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริง
โอ้ ลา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 
มาฝาก
ลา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 
อยากให้เธอได้กิน
ทำไมให้จำร้องให้น้องเต้น
มีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง โอ้เอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอแข็งแรง แก้มของเธอจะแดง แดงเหมือนสีแครอท ลา ลาลาลา ลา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 
จบไหมเนี่ยจบไหมเนี่ยจบยัง จบแล้ว อันนี้เป็นหมอ
หน้าบันทึกไว้นะ
อันหนึ่งเป็นอะไรนะ อันหนึ่งเป็นหมอฟัน อันหนึ่งเป็นหมออะไร
หมอดำ
เมื่อกี้หมอฟันอันนี้หมออะไรเนี่ย
ให้รู้ว่า
ศิลปินค่ะศิลปิน
ศิลปินอ่ะโอ้แต่มามีนักร้องแล้ว
แล้วเป็นหมอด้วย
ได้เลยค่ะได้เป็นศิลปินค่ะ
นักร้องเดี๋ยวใครจะส่งเสริมนักร้องเดี๋ยวอีกสองคนยังไม่ได้นั่งนำตัวเลยมาก่อนเพื่อนเลยมานั่งตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเรียนอยู่โรงเรียนเพื่อน9 ปีแล้วอีกคนหนึ่งเรียนปีเดียวสองคนนั้นเรียนอีกคนหนึ่ง8 ปีคนหนึ่ง3 ปีแล้ว แต่มาสอนนวดจักระดูกตั้งแต่อายุป.4 แล้วเนี่ยเสื้อเขียวแนะนำตัวหน่อยตอนนี้น่าจะเป็นประธานโรงเรียนด้วย ใช่ไหมเป็นประธานโรงเรียนคนไหนเป็นประธานโรงเรียน
เก่งเว้ย
ไม่ใช่ เปลี่ยนใหม่แล้วนะเพราะว่าจะจบแล้วนะเดี๋ยวจะออกแล้วละ ดูว่าคุยเก่งไม่เก่งเราดูนะ
ยอมลงจากตำแหน่งเหรอคะ
จะขึ้นจะเป็นนายกแล้วแทน
เออ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรีชาแซ่ย่างอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ ชื่อเล่นชื่อพีครับ
น้องพีบอกความใฝ่ฝันหน่อยค่ะ
ความฝันก็อยากเป็นแพทย์ครับ
ไม่อยากเป็น chiropractor กันบ้างเหรอ ซึมซาบเข้าไปไหมนะ ฮะซึมซาบเข้าไปตั้งเยอะแล้วนะ
ก็เป็นแพทย์เป็นหมออ่ะ
ครับ
เออเป็นหมอ
ก็อยากเป็นแพทย์แล้วก็อยากเป็นหมอนวดด้วยครับ
เออรู้ชื่นใจ
ขอให้อาจารย์ชื่นใจ
แล้วบอกด้วยเขาเขียนความฝันไว้บอกแอบบอกในความฝันจะไปเปิดอะไรโรงพยาบาลนะเปิดคลินิก
ความฝันก็จะไปเปิดคลินิกนวดแพทย์แผนไทย ที่แรกในปางอุ๋งครับ
เย้
เดี๋ยวถามว่าใครจะสปอนเซอร์บ้าง
โอเค เย
เนี่ย้
สองมือเลยสองมือเลย ให้
โอเคไม่ห่วงแล้วสปอนเซอร์ต้องเรียนให้จบก็แล้วกันนะ ตบมือหน่อย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อ นายธนวงศ์แสงเทศกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ ก็ สิ่ง
จะเป็นหุ้นส่วนกับร้านนั้นไหม
จะไปเป็นช่างครับ
โอเค
ช่างอะไรคะ
ช่างยนต์
อ๋อช่าง
ไฟฟ้า
พอดีเลยรถที่การเสียจะซ่อมให้ได้
เปลี่ยนเครื่องที่ไหนนะ มีนักร้องแล้วมีหมอ
ครบเลยเนี่ย
แล้วก็มีช่างยนต์เปิดตลาด
จำไว้
เปิดร้านซ่อมในนี้เลยนะ
เออ
จำไว้
โอเคมีอะไรไหม ใครอยากจะให้โชว์อะไรบ้าง
ร้องเพลงเพราะว่าเมื่อกี้เขายืนแบบ
แรกใช่ไหม
ทรงอย่างแบดได้ปะ
เห็นแวว
อันนี้มีความเชี่ยวชาญด้านมวยด้วยนะ มวยไทยเอ๊ะเรียนมวยไทยไหม คนไหนเรียนคนนี้อ่ะ
ผมก็ไปฝึกครั้งนี้
ฝึกครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จริงจังใช่ไหม
พ่อแม่
พ่อแม่ไม่ให้ฝึกนักมวย
อ้าว
ให้ไปเป็นหมอ
ไม่อยากเป็นเทรนเนอร์วันหลังไม่ต้องพูดคำว่านักมวยกับพ่อแม่ผมจะเป็นเทรนเนอร์เอาภาษายากๆให้พ่อแม่งง
เทรนเนอร์นี่ อ่ะโอเคตบมือให้ละร้องเพลงไม่เป็น เปลี่ยนขึ้นละตอนนี้เราไปไกลแล้วนั่นไปถึงไหนก็ไม่รู้ โอมอีกทีนึงอ่ะโอ โอ อ่ะโอเค เราเรียนของอะไรมาบ้างละตอนนี้3วันนี้วันนี้วันสุดท้ายละ วันแรกเรียนท่าไหนตอนเช้านอนคว่ำเป็นสไตล์จีนใช่ไหม ตอนบ่ายเรียนอะไรท่านอนหงายสไตล์ไหน สไตล์ฝรั่งใช่ไหม แล้วพอมาตอนไหนนะ ตอนไหน ตอนเย็นก็ตอนบ่ายเย็นเมื่อวานเย็นวันแรกก็เป็นอะไรนะ เย็นวันแรกเป็นอะไร เป็นอะไร ไม่ใช่ตุรกีท่านั่งญี่ปุ่นใช่หรือเปล่า ญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วก็พอมาตอนไหน ตอนไหนอ่ะตอนเมื่อวานนี่มีอะไรอีกท่าอะไรอีก พม่า
ตุรกี
ตุรกี
กี
และอะไรอีก
พม่า
พม่าตุรกีและอะไรอีก
พม่า
ทั่วไทย
ทั่วไทย
มันมีอะไรอีกอะ เส้าหลินข้อมือข้อเท้าใช่ไหม ใช่ไหมตอนบ่ายข้อมือข้อเท้าเส้าหลินอีกจีนอีกโอ้โห เยอะจังเลยอาตมาสอนไปแต่มันก็จำไม่ได้สอนไปบ้างมึนๆเหมือนกัน
ชอบที่ออกกำลังกาย
ถ้าที่ว่า ชี่กงชี่กงชี่กงอีก
ชี่กง ใช่ชี่กง
บางคนเรียนไปนี่อาตมาว่าเรียนจบวันนี้คืนอาตมาหมดเลยจำไม่ได้สักท่า
จำได้ท่าเดียว
เพราะคนสอนก็ยังจำไม่ได้เลยสอนกันไป
ท่าสุดท้าย หมาเยี่ยว
แล้วก็สตาฟ
อาจารย์ไม่สอนอะไรยิบมันอีกเหรอ
ยิบมันอีกนะสตายิบมันมีหุ่นอาตมาไว้กอไผ่นั่นน่ะทุกเช้ามาพอดีพวกเรามาอาตมาแล้วไม่ได้ฝึกนะพอดีถ้าพวกเราไม่อยู่เนี่ยอาตมาจะแอบไปฝึก เดี๋ยวไปต่อยกับพัวขาว <laughs> โดนหมัดเดียวนอกเลยเพราะว่าตัวกับอีหลงนะ โอเค บ่ายเย็นบ่ายไม่ใช่บ่ายนี้เนี่ยไม่ถึงบ่ายยังไม่ได้เลิกนะเช้านี้นะ เช้านี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง โบโดโบโด PODO เนี่ยอ่านว่าไงใครเก่งภาษาอังกฤษ บูโดโบโดบูโดอะไรนะ อ่านว่าไงสะกดไงอ่านไง
P O
PODO เนี่ยตัวย่อๆเนี่ย
เอา
POD
เอาฝรั่งเลย
เอาฝรั่งเลยอ่ะ
เอาฝรั่งเลย Alex
How to list Bodo
how to pronounce the pronunciation for
Bodo เนี่ย
B
Bodo Bodo
louder louder
เนี่ยแต่มาจะสะกดผิดทุกทีเลย
VO
P D
P P O ใช่ P O D O
P O D
โบโด โบโดใช่ไหม
No ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
โบดู
Can you speak louder?
โบโดบูดู How to list โบโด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  ศาสตร์นี้มาจากไหน from UK นะมาจากอังกฤษ ด็อกเตอร์คนที่คิดค้นครั้งแรกเนี่ยชื่อด็อกเตอร์ไดอาน่า from ด็อกเตอร์ไดอาน่า อาตมาก็ไปอังกฤษครั้งเดียวนะครั้งเดียวปี 2014 แต่นัดพบแล้วแต่ไม่เจอนะ เพราะว่าอาตมาเฉียดไปอาตมาจะไปปารีสหรือว่าไปเข้าไป ปารีสหรือว่าใช่เข้าไปปารีสนั่งรถจากลอนดอนทะลุไปปารีสแหละรถใต้น้ำ แล้วก็เฉียดไปเพราะว่าเขาซื้อตั๋วแล้วทีแรกนัดเจอท่านน่ะชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่หรือเปล่า200 ยูโรอาตมาได้มา100 ยูโรแล้วได้100 ยูโร200 ยูโรแค่ชั่วโมงหนึ่งนะแค่แบบว่าไปพบปะไปเนี่ยนัด คุณหมอก็น่าจะ60-70แต่อาตมาไม่ได้เจอตัวท่านดร.ไดนาแต่อาตมาเจอลูกศิษย์ท่าน ที่มาเลเซียและศาสตร์นี้อาตมาเรียนที่มาเลเซียเพราะว่าดร.ไดนาเนี่ยท่านมีลูกศิษย์เนี่ยไปเรียนกับท่านแล้วก็เจอมาเปิดสำนักที่กัวลาลัมเปอร์ 10 ปีก่อน แต่มาก็เดินทางเนี่ยไปสอน เนี่ยทั่วเอเชีย ทั่วเอเชียเนี่ย เสร็จแล้วไปเจอที่กัวลาลัมเปอร์มีลูกศิษย์เนี่ยไปสอน10 กว่าคนนะ ประมาณที่เรานั่งกันเนี่ย17-18 คน สอนเสร็จปุ๊บเป็นไงบ้างพี่เลี้ยงไม่พอแต่มาคนเดียวหมดทั้งสาธิตเสร็จแล้วก็นำทำนำสาธิตนำทำ2 วันนะฮะบางทีพอเย็นตอนเย็นปุ๊บโอ้โหอาตมานี่เป็นไงบ้าง เมื่อยหมดเลยหมดแบตเตอรี่ละหมดแบตเตอรี่ ไอคนที่จัดคอร์สนะลูกศิษย์ของดร.ไอน่าเนี่ยบอกว่าจารย์นี่เดี๋ยวจะชาร์จแบตเตอรี่ให้ บอกให้ขึ้นเตียงแกก็บอกให้อาตมาขึ้นไปบนเตียงก็จะมีเตียงสูงๆหน่อยมันต่ำกว่านี้หน่อยนึงอาตมาก็ขึ้นไป แกก็เช็คดูก่อน มือแตะตรงนี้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 โอ้อาจารย์พลัง energy อาจารย์โลน่าดูเลยไม่มีพลังเนี่ยเพราะว่า energy ไม่มีเลยพลังอันนี้ เดี๋ยวจะเติมแบตให้เดี๋ยวชาร์จแบตให้แกก็มือให้อาตมาแตะตรงนี้ดึงนิ้วมือก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แตะตรงนี้ดึงนิ้วเท้าก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำประมาณ10 นาทีนะเสร็จแล้วแกก็ให้อาตมาลุกเดินขึ้นเอ๊ะ อาตมาตกใจเลยว่าตัวอาตมาทำไมเบา ปิ๋วเลยแบบว่ามันเหมือนกับเหยียนชี่หรือว่าอะไรพลังเนี่ยกลับขึ้นมาใหม่ อาตมาเลยก็อะไรนะเลยก็ไอ้ศาสตร์นี้น่าอัศจรรย์จริงๆเสร็จแล้วอาตมาก็ไม่ได้สนใจแต่ก็สนใจว่ามันอัศจรรย์ยังมันทำไมถึงกลับมาได้ หลังจากนั้นอาตมาเป็นคนที่ <coughs> ถ้าใครเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมา IQ ที่7อาตมาเป็นคนเรียนเร็วเร็วใครนวดอันอาตมาใครนี่มาประมาดูดวิชาเลยเขาจับมือจับไม้อาตมาเนี่ยเมื่อวานใครไปจับตีนจับมาดูดวิชามาหมดละ
ดูดมาเลย <laughs>
อาตมาดูเลยอาตมาจำได้อ๋อมือแตะตรงนี้แตะตรงนี้ทดสอบเนี่ย
เขาไก่ไป
พออาตมากลับมาเมืองไทย มาเจอคนไข้ติดเตียงแม่ของอะไรแม่ชีนพวรรณหรือว่าภิกษุณีนพวรรณตอนนี้เป็นตัวเขาคนไข้ติดเตียงลุกไม่ได้ลุกก็เจ็บหลังอะไรเหมือนกับเคสเมื่อวานนี้ยังเดินได้ไหม เอ๊ะเราจะทำอะไรจะดัดคอจะจัดนู่นจะนี่ไม่ได้แล้วก็จับเขาดึงบูโดเลยมือแตะตรงนี้แตะนี่เสร็จแล้วบอกเขาลองลุกนั่งสิเฮ้ยเขาตกใจเขาลุกนั่งได้ละเฮ้ยมันว่าศาสตร์นี้มันอะไรกันมันปาฏิหาริย์น่าดูเลยทำให้คนลุกมานั่งได้แบบไม่เจ็บไม่ปวดเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาเลยสนใจละเลยติดตามเลยค้นคว้าละสนใจศาสตร์นี้มันเป็นยังไงมายังไง เสร็จแล้วพอศึกษาไปศึกษาไปโอ้ศาสตร์นี้ถ้าภาษาเป็นทางการเนี่ยเขาเรียกว่าเกสรบำบัดหรือว่าสีบำบัดกระดูกที่มันเป็นสีเนี่ยอาตมาก็เคยเห็นแล้วอยู่ไต้หวันแต่อาตมาไม่รู้ทำไมเขากระดูกเป็นสีไม่ใช่ว่าจะข้างบนเป็นสีนั่นสีเดียวหมดมันมีหลายสีอาตมาก็ไม่เข้าใจไปเจออาตมาก็ไม่ได้ถามว่ากระดูกทำไมมีสีได้ด้วยที่ไหน การเนี่ยเราเรียน2วันไปเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการดึงดัดจากกระดูกจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรใช่ไหมแต่อันเนี้ยเกี่ยวกับสีบำบัดเนี่ยมันจะ อะไรนะเขาเรียกว่าการรักษาแบบอะไรนะเรื่องลมปราณเรื่องชีเรื่อง energy เรื่องพลัง เราสังเกตไหม ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคนไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเห็นสีเห็นดอกไม้แล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างใครที่เปิดสปาเปิดร้านนวดเราต้องตอนเช้าๆมาเราต้องเอาดอกไม้มาลอยน้ำมาอะไรไปนะแล้วก็สีแดงสีเขียวสีอะไรนะใช่ป่ะพอคนไข้มาลูกค้ามาปุ๊บโอ้โหเห็นแล้วเป็นไง มันสดชื่นใช่บางทีก็มีกลิ่นด้วยทั้งกลิ่นกุหลาบกลิ่นอะไรด้วยอะไร ดมกลิ่นไปปุ๊บเป็นไงบ้างโอ้โหยิ่งอันนี้ไปใหญ่เลยยิ่งไปกระตุ้นใหญ่เลยยิ่งสดชื่นยิ่งอะไรเลยเนี่ยอันนี้ศาสตร์นี่เขาเอาเกสรดอกไม้ไม่ว่าเป็นดอกกุหลาบสีแดงสกัดมาเป็นเม็ดเหมือนน้ำตาลหรือว่า ดอกดาวเรืองสีเหลืองเอาเม็ดมาสกัดไว้แล้วก็เวลาเราชี้ตรงไหนพลังตรงไหนเราไม่อะไรนะไม่โฟไม่ทะลุแล้วก็เขาก็จะอัพมาให้เราอมไว้เหมือนกับยาอะไรหน่อยๆอมไว้ใต้ลิ้นอะไรเนี่ย ยาอะไรยาที่อะไรหัวใจนะคล้ายๆอมมันเป็นน้ำตาลลูกน้ำตาลเล็กๆพอปุ๊บแล้วเขามาดึงมาอันนี้ปุ๊บอะไรพลังอะไรที่มันจุกอยู่ตรงอกจุกอยู่ตรงไหนปุ๊บมันก็จะทะลุได้ สังเกตดอกไม้นี่เหมือนกัน ผึ้งหรือว่าแมลงหรือว่าคนเนี่ยนะเราไปดูพืชสวนโลกหรือว่าไปเที่ยวสวนสมเด็จย่าสวนเราเห็นต้นไม้สีหลากสีเราเป็นคนที่ว่าโอ้รู้สึกมันสบายใจสบายตาเลยไอ้ศาสตร์นี้มันหมายถึงการรักษาแบบใช้ลมปราณใช้สีมาบำบัดแต่อาตมาไม่ได้เน้นสีมาบำบัดหรือว่าใช้เกสรออกมาเขาจะมีหลอดเล็กๆนะ แล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆประมาณเล็กกว่าครึ่งขวดนิดหน่อย แต่หลอดมันแพงพันสองพันแต่อาตมาชอบวิธีตรวจเช็คเขาวิธีดึงนิ้วมือเนี่ยบางทีอันนี้ก็ได้เหมือนกันเราไม่มี เกสรดอกไม้เราแค่ดึงอันนี้ปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็มีพลังเหมือนกันแล้วเขาเรียกว่าเหมือนกับแบตเตอรี่เราโลแล้วไม่มีแล้วเรามาดึงปุ๊บ แล้วมาตอนหลังเนี่ยเลยก็ไม่ค่อยได้เน้น <coughs> เรื่องท่าเลยนะจากกระดูกข้อมือข้อศอกข้อเข่าข้ออะไรแต่มาจะเน้น เนี่ยดึงคอแล้วก็จับคออกเอวแล้วก็มาดึงนิ้วดึงมือพอละ เพราะว่าปลายนิ้วข้อมือเราข้อเท้าเราเนี่ยถ้าเราเรียนแผนไทยเนี่ยเส้นอะไรที่ไปถึงข้อมือข้อเท้า เส้นอะไร เฮ้ยถ้าออกสอบนี่สอบตกหมด หมายว่าหัวเราะก็แฮกๆละ อะไรนะ อีทาพิงคลาสุมานาอะไร กาลาธารีใช่ไหมที่อยู่ใต้สะดือตากลิ้นปี่ไปเนี่ย ใต้สะดือขึ้นไปสะดือ3นิ้ว4นิ้วเนี่ยแต่มาก็ยังสอบตกทุกทีสอบได้รอบนี้สอบนวดได้แค่36คะแนนแล้วก็ตกอีกรอบนึงสอบ2รอบก็ตก เส้นกาลาธารีเนี่ยเป็นเส้นที่ว่ามันอะไรจากเนี่ยมัน อะไรนะ ไปทางข้อมือข้อเท้าเหมือนกันถ้าเป็นระบบประสาทหรือว่าของฝรั่งเนี่ยเขาก็เราไปดูภาพอันแรกอันที่สองใช่ไหมที่มันมีมาจากสมองแล้วเข้ามาตรงคอแล้วก็มาไอ้ช่วงคอเนี่ยมันจะไปยืดไปตรงปลายนิ้วปลายมือนะภาษาจีนเขาเลยว่าอะไรนะเส้นที่มันไปทางปลายนิ้วปลายมือเขาเรียกว่าอะไรนะศูนย์รวมปลายประสาทนะหรือว่าอะไรหม้อเซาเซินจริงมันจะไปนิ้วมือสังเกตเวลาเราจับ อะไรปุ๊บเนี่ยเป็นไงบ้างฝานี่มันร้อนปุ๊บมือเราก็ต้องอะไรนะมันร้อนเราก็ต้องอะไรนะ โอ้ยต้องปล่อยเลยใช่ไหมต้องปล่อยเลยปล่อยเสร็จแล้วเราจับฝาหม้อปล่อยแล้วเราก็มาจับที่ไหน จับที่หู ใครไม่ไปจับตรงท้องจับตรงนั้นตรงนี้นะจับที่หูโอ้เย็นเลย ที่จริงเนี่ยปลายนิ้วมือเราเนี่ยเป็นศูนย์รวมปลายประสาทที่แบบว่าไวมากเลยนะไวมากเลยก็นี่แหละบางทีเนี่ย ไอ้ดึงเขาไม่ทำอะไรมากนะเขาไม่ได้ตามคอร์ดแล้วก็อาจารย์ดรไดนาท่านไม่ชอบ chiropractic หรือไม่ชอบจัดกระดูกเลยเพราะว่าเขาว่าจัดกระดูกเนี่ยทำให้คนตกใจทำให้คนกลัวแต่ดึงนิ้วเนี่ยก็พอละมันก็จะไปสะเทือนถึง ทุกส่วนของร่างกายเลยอ๋อตอนหลังจะมาเลยก็อ๋อเหตุนี้เองที่ว่าไม่ต้องไปเหมือนกับหมอฝังเข็มอ่ะ ถ้าหมอฝังเข็มเนี่ยเขาไม่ต้องไปฝังเป็นร้อยเล่มฝังทุกจุดก็ได้เพราะว่าจุดเนี่ยมี 200-300 จุดแล้วจะฝังทุกจุดก็ไม่ได้ฝังแค่12เข็มก็พอละ12เส้นก็พอละไปกระตุ้นตรงนั้นตรงนี้หรือว่าไม่เกิน20เส้นตอนหลังเลยรู้แล้วอ๋อเมื่อก่อนเรายังฝังเข็มไม่เป็นนะไปเจอคนฝังเข็มให้โอ้โหเต็มหลังเลยเป็นร้อยกว่าเล่มเหมือนกับอะไรนะตะขาบเลยนะออกไปทางหัวเลยก็ฮะเหมือนเม่นเลยใช่แต่มาก็ไม่รู้โอ้อาจารย์นี่เก่งจริงๆเลยฝังเข็มเราก็รู้ฝังตั้งโอ้โหเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็นอนหลับตื่นแล้วโอ้ยขยับโอ้ยโอ้ยตอนหลังพอไปเรียนฝังเข็มมาปุ๊บอ๋อเขาฝังแค่นี้อ่ะแค่ 7-8 เข็มก็ได้เขาว่าพอละ 7-8 เข็มนะไม่เกิน10เข็มก็พอละ ยิ่งล่าสุดเนี่ยไปเจออาจารย์เลยทางเนี่ยว่าเข็มเดียวเจอทุกโรครักษาทุกโรคแทงเขาว่าเจ็บตรงไหนเจ็บตรงนี้แทง เจ็บไหมเจ็บแทงเจ็บไหมแทงพอว่าเราหายยังหายแล้วไม่แทงแล้วเลยหายไปเลย อาตมาเลยโอ้สงสัยอันนี้แหละถ้าว่าเจ็บเนี่ยอาจารย์ก็แทงเลยเจ็บอาจารย์ก็แทงตอนหลังนี่เลยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาว่าเข็มเดียวรักษาทุกโรคเราว่าเจ็บตรงไหนเขาก็จะแทงตรงนั้นแหละแทงแทงจนอะไรนะจนบอกว่าหายเมื่อไหร่เนี่ยโอ้เขาไม่แทงแล้วเพราะว่าหายแล้วก็คือเฮ้ยมันไม่เจ็บจริงๆเนี่ยก็บางทีมันน่าจะเป็นการอะไรนะสั่งสมองตัวเองนะ อันนี้ไม่แน่นะบางทีคนที่เจ็บเจ็บเจ็บเรา